สวัสดีครับทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งจะกลับบ้านเพราะว่าเพิ่งจะดูเสร็จเลย ผมจะมารีวิวแบบไม่ spoil นะครับสำหรับหนังเรื่อง Mission Impossible Dead Reckoning Part One ตั้งใจจะไปดูเรื่องนี้มาตั้งแต่มัน trailer ออกแล้วครับ เพราะว่าผมก็ดู Mission Impossible ตั้งแต่แบบโตขึ้นมาเลยอะดูมาตลอดนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย คือถ้าเป็นแบบพวกซีรีส์หนังสายลับอะไรเงี้ย นอกจากตัวของอ่า Jason Bourne นอกจาก ดับเบิลโอเซเว่น นะ ก็นี่แหละ M เอ็ม ไอ นี่แหละที่ดูมาตลอดนะครับ อีธานฮันคือเติบโตมากับเขาเลยนะครับ ก็ในภาคนี้เนี่ย ตัวละครเก่าๆก็กลับมาครบนะครับ ตัวละครในทีมนะ ตัวของเบนจี้นะครับ ตัวของรูเตอร์เองนะ แล้วก็ตัวของเอลซ่าก็มาเหมือนกันนะครับ ในภาคนี้เนี่ยจะมีภัยคุกคามใหม่มานะครับ ภัยคุกคามระดับหมอลำเลย ก็จะเป็นตัวเหมือน เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ที่จะควบคุมทั้งโลกได้นะครับ ซึ่งมันก็แผงฤทธิ์ไปตอนต้นเรื่องแล้ว ต้นเรื่องเขาจะใช้เวลาพอสมควรในการแผงฤทธิ์บอกว่า เอ ไอ มันอันตรายขนาดไหน มันสามารถทำร้าย คนได้นะมันกำลังมีการ
The world is changing.
self-aware หรืออะไรต่างๆ blah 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 นะครับ
Is vanishing.
ซึ่ง
War
ก็
is
ไอ เอ็ม เอฟ แน่นอนนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่การเงินนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็เป็นทีมที่จะต้องมาจัดการเรื่องนี้นะครับ แล้วก็รับส่งงานมานะครับ จากตัวของยูจีนนะก็ส่งงานให้อีธานฮันนะครับ ก็มาทำภารกิจนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็จะต้องรวบรวมกุญแจก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ spoil นะ จริงๆดูมันนิดเดียวก็รู้แล้วมันมีมันมีกุญแจอยู่สองดอกนะครับ ซึ่งมันก็แบบมันก็สลับกันไปสลับกันมาสลับกันไปสลับกันมากุญแจอยู่ที่คนนู้นกุญแจอยู่ที่คนนี้นะครับ แล้วพอไปถึงกลางเรื่องก็เริ่มแบบโอเคเราอยู่ทีมนี้เราอยู่ทีมนี้นะครับ ภารกิจหลักคือการขโมยกุญแจ แล้วก็ต้องหาได้ว่ากุญแจเอาไว้ทำอะไรนะครับ ซึ่งมันปัญญาอ่อนมาก <laughs> เหตุผลปัญญาอ่อนมากคือภารกิจที่เขาบอกคือข้อแรกนะเราต้องขโมยกุญแจ แต่ข้อสองเราต้องไปหาด้วยว่ากุญแจเอาไว้ทำอะไรนะครับ เพราะว่าทุกคนมันดูแบบรักกุญแจมาก มันรู้แบบว่าอยากจะเอากุญแจไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มาพูดถึงโดยรวมของหนังดีกว่านะครับ นอกจาก mission ที่อธิบายไปก็ไม่รู้เรื่องหรอก หรือแม้แต่ถ้าลงลึกเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นการ spoil นะครับ อ่า feeling ของหนังนะครับ โดยรวมเนี่ยของการรีวิวนะครับ เปิดมาน่าเบื่อนิดนึงคุยกันเยอะ ปูเรื่องราวต่างๆ คนนี้อยู่ตรงนี้ คนนี้อยู่ตรงนี้ เรามารวมทีมกัน เราต้องทำนู่นนี่นั่นนะครับ เปิดเรื่องนิดนึง แต่ก็มีแอคชั่นแทรกมานิดหน่อยนะครับ จะเป็นภารกิจที่อีธานเนี่ยจะไปหาตัวของอิลซ่าครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าเนื้อหาหลัก แล้วก็มีการแบบไล่ล่าแบบ chasing ขับรถอ่ะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอ้พวกฉาก chasing ขับรถมันก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกไงมันเป็นซีนบังคับอ่ะของหนังแอคชั่นหนังสายลับอ่ะมันต้องมีขับรถไล่ล่ากัน แต่คุณจะทำยังไงให้มันแปลกใหม่ออกมานะครับ เพราะว่า Fast and Furious แม่งเก็บครบทุกทุกมุกแล้วอะที่มันจะทำได้สำหรับการขับรถไล่ล่ากันนะครับ แต่มันก็หามาจนได้แหละ ก็ถ้าไม่เน้นมันไม่เน้นสมจริงก็เน้นฮาไปก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องหาหาเทคนิคหาทางลงให้ได้นะครับ ซึ่ง ทำออกมาได้ดี ผมคิดว่าเขาใส่ออกมา เพราะว่า เขาต้องการให้หนังมันกินเวลาไปแล้ววะเหมือนเหมือนกินเวลาว่าโอเค ฉากไล่ล่าขอสักห้านาทีสิบนาทีแล้วกัน จะได้กินเวลาหนังไปหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็ เริ่มกลับมาคุยกันอีก กลับมาคุยกันว่าโอเคเราจะทำยังไง คนนี้อยู่ทีมนี้คนนี้เป็นสายลับอย่างนี้เราต้องใช้แผนอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ วางแผนกัน แล้วหลังจากนั้นก็จะมีดราม่านะครับ ดึงดราม่ามี มีอะไรที่แบบว่ามันสะเทือนใจหรือว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องลุ้นอะไรต่างๆนะครับ หลังจากนั้นก็แอคชั่นต่อมันก็จะเป็น pace มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่า rhythm ของหนังมันก็จะมีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แต่ไอช็อตที่มันขึ้นอ่ะช็อตที่มันต้อง peak แล้วมันต้องแอคชั่นมันต้องลุ้นอ่ะแม่งทำได้ลุ้นจริงๆนะครับอ่า ถ้าผมนึกถึง Mission Impossible ก่อนหน้าเนี่ย ที่ ที่มีซีนอ่าผมไม่ได้ดูนานมากนะ ผมต้องบอกก่อนนะครับผมตั้งแต่แบบอุ้ยเด็ก ๆ เลย ที่ ไอฉากปีนหน้าผาอ่ามันมีฉากปีนหน้าผาที่แบบสู้กันที่ปีนหน้าผาภาคหนึ่งสองสามเลยอ่ะฉากที่ต้อง ลงน้ำไปอ่ะที่ต้องไปดำน้ำแล้วก็ไปเสียบแฟลชไดรฟ์ฉากนั้นนะครับ ฉากปีนตึก หรือแม้แต่ล่าสุดที่ผมจำได้ก็ตอนที่สู้กับเฮนรี่คาวิลสู้กับซูเปอร์แมนอ่ะที่แม่งถอดเสื้อเชิ้ตแล้วมันก็ reload หมัดอ่ะคือ อันนี้คือฉากในความทรงจำผมนะครับ พอมาภาคเนี้ยมันก็มีเหมือนกันมันก็มีฉากในความทรงจำคือต้องบอกก่อนว่าไอฉากแบบขับมอไซค์แล้วก็โดดร่มอ่ะมันเอาไว้โปรโมทใช่ไหมครับแต่เอาจริงมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเรื่องมากนะครับ แค่พอเรารู้เบื้องหลังเรารู้สึกว่าอ๋อเขาเขาขับจริงเขาโดดจริงเราก็รู้สึกว่าเออมันเท่ดีนะครับแต่มันมีฉากที่มันเจ๋งกว่านั้นอ่ะจริงๆถ้าพูดเลยก็ไม่ spoil นะพูดแค่ว่าฉากบนรถไฟอ่ะเออแค่นี้แล้วกันบนรถไฟแม่งดีจริงบนรถไฟแม่งแม่งลุ้นแล้วก็สนุกจริงๆนะครับผมผมชอบซีนนั้นมากนะครับในเรื่องนี้หลายๆคนที่ดูแล้วลอง Comment มาหน่อยว่าคุณชอบซีนไหนมากที่สุดนะครับคือโดยรวมเนี่ย เนื้อหาถามว่าหนักไหมนะครับมันก็ตามเหนื่อยอยู่นะครับมันมันมันก็ตามยากอยู่มันพยายามจะให้ภัยคุกคามมันอัปเดตขึ้นเรื่อยๆแหละคือสมัยก่อนเขาต้องภัยคุกคามเขาก็ต้องเป็นแบบว่า มีสารพิษนะหรือไม่ก็คนนี้จะมาก่อการร้ายคนนี้จะไปวางระเบิดซึ่งตอนนี้ถ้าทำอีกมันก็แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันมันช้ำแล้วอ่ะเพราะว่าพล็อตแบบนี้เขาทำมาเยอะนะครับแต่ว่าพอเขาพอทำพล็อตเป็น เอ ไอ ก็เหมือนกับทำให้มันทันสมัยมากขึ้นก็โอเคแหละเขาก็ตามโลกนะครับพอนี้พอเขาแบ่งเป็น part หนึ่ง แล้วก็ต้องมี part สองต่อเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มันก็เหมือนยังไม่จบในตอนแหละมันก็มันยังมันจบใน part หนึ่งว่าโอเคทำภารกิจนี้สำเร็จแต่ว่าสำเร็จแค่ขั้นหนึ่งเพราะนั้นเดี๋ยวอีกภาคหนึ่งเราต้องมาลุ้นต่อนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างการแนะนำตัวละครใหม่ก็น่าสนใจนะครับจริงๆตัวละครใหม่ก็มีสองคนแหละนะครับคุณแฮร์รี่แอดเวลนะครับหรือว่าตัวของเพกกี้ใช่ไหม <laughs> ก็มาแสดงเป็นเกรซนะครับแล้วก็จะมีตัวของคุณพอมนะครับเคเมนเทฟนะครับซึ่งก็มาแสดงเป็นปารีสนะครับหลายคนน่าจะคุ้นชื่อพอมใช่ไหมเขาเขาเป็นเขาเป็นคนที่แสดงเป็นแมนติสไงนะครับในในตัวของหนัง Marvel นะครับ Guardians of the Galaxy นะซึ่ง อ่า ทั้งสองทำได้ดีนะ บทเกรซคือเป็นบทที่ naughty อ่ะบทแบบ เป็นหัวขโมยที่แบบ naughty น่ารำคาญ แล้วก็ทำให้เกิดภัยพิบัติอันใหญ่หลวงกับหนังเรื่องนี้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วคืออีธานฮันต์มันก็ต้องอ่าเป็นผู้สาวเราต้องช่วยผู้สาวเราต้องเป็น gentleman อะไรประมาณนี้นะอ่าผมไปดูกับแฟนแฟนผมก็หงุดหงิดมากว่าไอ้ตัวละครนี้มันมีประโยชน์ยังไงวะทำไมเราต้องไปรักไปไปห่วงมันด้วย แล้วอย่างอีธานฮันต์ก็คือทำไมเพิ่งไปเจอกันแป๊บเดียวนี่เอามือลูบหน้าเขาเลยนะ อะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็หนังนี้แหละหนังแอคชั่นสไตล์ผู้ชายนะครับ มันก็ต้องประมาณเนี้ยมาพระเอกก็ต้องล้อล้อมรอบไปด้วยสาวสวยต่างๆ นานานะครับ อีกคนหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวของคุณเวเนซ่าเคอร์บี้นะครับ ก็ได้บทที่ดีนะ ตั้งแต่ภาคที่แล้วนะครับ ที่เป็น White Widow ที่ชื่ออะไรนะลาน่านาน่าสักอย่างหนึ่งนะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับที่ผมรีวิวเนี่ย ไม่มี spoil แต่อยากให้คุณไปดูเองนะครับ ว่ามันสมการรอคอยไหมนะครับอ่าหลายๆคนที่นี่นะครับ ผมอยู่ต่างประเทศบางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบทอมครูซอ่ะเพราะว่าเรื่องประเด็น religious อะไรของเขาใช่ไหมครับ แต่ผมรู้สึกว่าหนังทอมครูซก็โอเคนะ มันไม่มีเรื่องไหนที่ผมผิดหวังเลยนะ ก็ถ้าถ้ามองข้ามส่วนนั้นนะครับ ก็ป๋าแกก็อายุตั้งเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็แกทำหนังบู๊มาขนาดนี้ อารมณ์เหมือนสมบัติของชาติของฮอลลีวูดอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเราดูโตมากับหนังแอคชั่นของของเฉินหลงอ่ะ คือเฉินหลงทำหนังออกมากี่เรื่องอ่ะเราก็ต้องดูยังไงมันก็สนุกนะครับ ก็แนะนำนะเรื่องนี้นะครับอ่าใครมีความเห็นยังไงลอง Comment มานะครับ แล้วก็ใครที่เพิ่งจะมาดูช่องเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ กดไลค์คลิปไว้ให้หน่อยนะครับ อย่างน้อยขอสัก สิบยี่สิบ ไลค์นะครับ ก็ดีใจแล้วนะครับ ยังไงก็เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ ขอแนะนำ Privado วี พี เอ็น วี พี เอ็น สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สอง เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ วี พี เอ็น เราได้ค่าขนม Privado วี พี เอ็น ปลอดภัยแน่นอน